จากเรื่องดราม่าลูกค้าชาวเกาหลีพร้อมเพื่อนเข้าไปกินอาหารในร้านฮุคิกุนิ ริมอ่างเก็บน้ำห้วยวังนองอำเภอเมืองอุบลราชธานี และทำแก้วแตกทางร้านได้เรียกเก็บค่าแก้วที่แตก 100 บาท ทำให้ลูกค้าไม่พอใจขว้างแก้วลงพื้นอีก 2 ใบ เหตุเกิดเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 2565 และนางสาวปานิสราพันทอง ลูกสาวเจ้าของร้านได้นำไปโพสต์ใน TikTok ของตัวเอง สื่อมวลชนหลายสำนักได้นำไปเสนอข่าวและมีการแชร์กันอย่างโด่งดังในโลกโซเชียล ซึ่งคิดว่าเรื่องจะเงียบปรากฏว่าลูกค้าชาวเกาหลี ได้ยื่นฟ้องต่อศาลในข้อหาหมิ่นประมาท และเรียกค่าเสียหาย 300,000 บาท จากคลิปภาพกล้องวงจรปิดของร้านและภาพที่คนในร้านถ่ายไว้ช่วงเกิดเหตุ สื่อสำนักต่างๆได้นำไปเสนอข่าวจนโด่งดัง นางสาวปานิสราได้ใช้เป็นพยานในการต่อสู้คดี หลังตกเป็นผู้ต้องหา ซึ่งศาลได้ยกฟ้องนางสาวปานิสรา กล่าวว่าที่ตนเองนำไปโพสต์เพราะโกรธที่เขาทำกับร้านของแม่ ซึ่งไม่ได้คิดอะไร และไม่คิดว่าจะมีอะไรจนเวลาผ่านไป ก็มีหมายศาลมาถูกฟ้องในข้อหาหมิ่นประมาท และเรียกค่าเสียหาย 300,000 บาท ศาลได้ยกฟ้อง ซึ่งหลังจากนี้กำลังคิดจะใช้สิทธิ์ในการฟ้องกลับกำลังปรึกษาทนาย
ก็ตอนแรกนะคะ คือมีข่าวว่าเขาปาแก้วที่ร้าน หนูก็เลยรู้สึกโกรธเพราะว่าเขาโวยวายที่ร้านแล้วก็กระทำกับแม่เราด้วย และทีนี้หนูก็เลยเอาไปโพสต์ใน TikTok ค่ะ แล้วคนดูเยอะมาก พอคนดูเยอะมากเสร็จแล้วหนูก็ไม่ได้คิดอะไร พอผ่านไปประมาณเดือน2เดือนแบบนี้อะค่ะ ก็มีหมายศาลมาว่าพวกหนูหมิ่นประมาทฟ้องเขาก็ฟ้องพวกหนูเรียกค่าเสียหาย300,000 บาทค่ะ แต่ว่าตอนนี้ศาลได้ยกฟ้องแล้วค่ะ เพราะว่า มาว่าพวกหนูไม่ได้กระทำผิดอะไรค่ะ ทุกอย่างเป็นความจริงอะค่ะ
ในส่วนของความเสียหายของร้าน นายวุฒิภพพิมพาชัย ผู้จัดการร้านฮุคิกุนิได้กล่าวว่า หลังจากที่ลูกค้าชาวเกาหลีได้ฟ้องข้อหาหมิ่นประมาทกับน้องเขาทางร้าน ก็ได้ยื่นฟ้องแพ่งเรียกค่าเสียหายแล้วเช่นกัน โดยฟ้องเรียกค่าเสียหาย 300,000 บาทเช่นกัน โดยนัดสืบพยาน 24 พฤศจิกายนนี้ นายวุฒิภพได้กล่าวเพิ่มเติมว่าทางร้านเปิดให้บริการลูกค้ามาเป็นเวลานานแล้ว ทางร้านจะเน้นบริการที่ดี ไม่ต้องการมีปัญหากับลูกค้า แต่ถ้าเจอปัญหาเช่นนี้ทางร้านอาจจะจำเป็นต้องรักษาชื่อเสียงของร้าน และใช้สิทธิ์ทางกฎหมายเช่นกัน
ครับผมก็ร้านอาหารของเรานะครับก็เน้นการบริการที่ดีนะครับ สำหรับลูกค้าแต่ละโต๊ะแต่ละคนที่เข้ามาใช้บริการนะครับ ในเคสที่เจอลูกค้าที่หัวร้อนอย่างเงี้ยครับเราก็จะช่วยกันแบบ คุยเจรจาให้ถึงที่สุดครับแต่ว่าพอเจอ ที่คุยไม่รู้เรื่องจริงๆอย่างเงี้ยครับเราก็เลยได้ ใช้สิทธิ์ของตัวเองในการฟ้องร้องกลับครับ
ดร.เอกรัตน์ ถาปนานนท์ทนายความได้กล่าวว่าเรื่องทั้งหมดกระบวนการของศาลศาลมีคำพิพากษายกฟ้องซึ่งยังคงเป็นศาลชั้นต้นโจทก์ยังมีสิทธิ์ในการอุทธรณ์ภายใน1เดือนยังไม่ทราบว่าลูกค้าชาวเกาหลีจะอุทธรณ์หรือไม่ในส่วนคดีที่ถูกฟ้องส่วนคดีอื่นกำลังปรึกษากันในข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงว่าส่วนใดที่ลูกค้านำมาฟ้องที่ไม่เป็นความจริงหากมีก็จะถามน้องผู้ถูกฟ้องสามารถใช้สิทธิ์ทางศาลในเรื่องของการฟ้องเท็จได้ซึ่งอยู่กับผู้ถูกฟ้องจะตัดสินใจ
ก็คือตอนนี้เรื่องทั้งหมดเนี่ยนะครับกระบวนการของศาลคือศาลมีคำพิพากษายกฟ้องแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยยังคงเป็นศาลชั้นต้นนะครับ ทางฝ่ายจำเลยทางฝ่ายโจทก์เนี่ยซึ่งเป็นผู้ฟ้องคดีก็ยังมีสิทธิ์ที่จะใช้สิทธิ์อุทธรณ์ต่อศาลอุทธรณ์นะครับตอนนี้ต้องใช้สิทธิ์อุทธรณ์ภายใน1เดือนเรายังไม่รู้ว่าจะมีการอุทธรณ์หรือไม่นะครับในส่วนคดีที่เราถูกฟ้อง แต่ในส่วนคดีอื่นนะครับกำลังปรึกษากันอยู่ว่าในข้อกฎหมายและข้อเท็จจริง ที่ นายลีเนี่ยนะครับนำมาฟ้องเนี่ยมีข้อความใดตอนใดเป็นเรื่องที่ไม่เป็นความจริงหรือเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องเท็จหรือไม่หากมันมีตรงนั้นเนี่ยเราก็จะปรึกษากับทางน้องทั้งสองคนว่า สามารถใช้สิทธิ์ดำเนินคดีทางศาลในเรื่องการฟ้องเท็จได้ นะครับในแนวทางต่างๆเหล่านี้เนี่ยทางน้องจะมีความประสงค์อย่างไรคงต้องให้ทางน้องเขาตัดสินใจทางทีมกฎหมายก็จะดูข้อกฎหมายว่าพอเป็นไปได้หรือไม่ครับผมตอนนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับในส่วนของค่าเสียหายเนี่ยมันจะคนละส่วนกันส่วนของค่าเสียหายเนี่ยเป็นส่วนของทางร้าน และทางพนักงานเสิร์ฟ2คนที่ถูกปาแก้ว ลงพื้นและพนักงานเสิร์ฟเนี่ยยืนอยู่ใกล้ๆในบริเวณที่แก้วแตก เขาเกรงว่าจะเกิดอันตรายพนักงานเสิร์ฟก็ไปฟ้องเรียกค่าเสียหายในทางละเมิดนะครับส่วนทางร้านก็เรียกค่าเสียหายในเรื่องละเมิดเช่นกัน จะคนละกรณีกันกับของน้องทั้งสองคนแต่ที่ร้านกับเด็กเสิร์ฟฟ้องเนี่ยก็ฟ้องหลังจากที่น้องสองคนเนี่ยเขาถูกฟ้องแล้ว เดิมทีก็เรื่องก็จบแล้วแยกย้ายกันไปแต่พอมีการฟ้องน้องทั้งสองคนทางร้านก็เลยต้องใช้สิทธิ์ฟ้องเรียกค่าเสียหายบ้างเหมือนกันครับผม